ม.ราชภัฏภูเก็ตค่ะ จับมือชุมชนจัดโครงการสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยว พัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในตำบลลำภีค่ะ เมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมาค่ะ ที่สวนตายายายสาว ตำบลลำภี อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก 1 คณะ 1 พื้นที่ค่ะ กิจกรรมทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลลำภี โดยมีนายสมพรคงสวัสดิ์นายกอบต.ลำภี พร้อมด้วยนายสำราญเรืองยุทธประธานคณะทำงานการท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลลำภี และสมาชิกกลุ่มร่วมต้อนรับคณะผู้ร่วมกิจกรรม ซึ่งประกอบด้วยสื่อมวลชน มัคคุเทศก์และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดพังงาภูเก็ตเข้าร่วมค่ะ ซึ่งกิจกรรมทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวนะคะ เส้นทางที่ 1 ชื่นชมลำพีที่วัดบกปุย ต้นไม้ใหญ่วัดลำพี สวนผลไม้เมืองรู เส้นทางที่ 2 ค่ะ วิถีชาวสวนลำพี โคกหนองนาโมเดล และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เส้นทางที่ 3 ฝีมือกลุ่มลำพีก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนไม้กวาดดอกอ้อ และกลุ่มเลี้ยงสัตว์ และเส้นทางที่ 4 ค่ะ เส้นทางเดินป่าลำพี เดินป่าน้ำตกโตนปลายพร้าวค่ะ
ค่ะผู้สื่อข่าวได้ไปร่วมทดสอบเส้นทางด้วยนะคะเป็นเส้นทางที่ 4 ค่ะเดินป่าเล่นน้ำลำพีก็คือเดินป่าน้ำตกโตนปลายพร้าวนี่แหละค่ะซึ่งเป็นเส้นทางเดินแบบธรรมชาติผ่านสวนผลไม้ของชาวบ้านเนี่ยลัดเลาะเข้าไปในป่าขึ้นไปยังตัวน้ำตกระหว่างเส้นทางก็จะมีลำธารเล็กๆนะคะเข้าไปในป่ารอยต่อระหว่างหมู่บ้านกับเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำรู่พอเดินเข้าไปประมาณ600 เมตรก็ไปเจอลำธารค่ะลำธารก็จะกว้างมากขึ้นน้ำก็จะไหลแรงมากขึ้นพร้อมกับได้ยินเสียงน้ำตกแล้วก็มีละอองน้ำลอยฟุ้งอยู่จะได้พบเห็นกับแอ่งน้ำและน้ำตกขนาดกลางที่แสนจะสวยงามนะคะอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมค่ะสวยมากนะคะซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้เลยมีกระแสน้ำไหลกระหน่ำลงมาจากโขดหินด้านบนที่มีความสูงเหนือยอดมะพร้าวซึ่งอยู่ใกล้เคียงก็คาดการไว้ว่าตัวน้ำตกเนี่ยน่าจะมีความสูงประมาณ30 เมตรได้นะคะชาวบ้านในพื้นที่เรียกกันว่าน้ำตกโตนปลายพร้าวทำให้ทุกคนต่างตะลึงกับภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าเพราะว่านับเป็นน้ำตกขนาดกลางที่มีความสวยงามลงตัวพร้อมที่พัฒนาเป็นหนึ่งในหมุดหมายของเส้นทางท่องเที่ยวในตำบลลำพีด้วยค่ะ